เมื่อเลือกตั้งเสร็จ ผมอยากจะเสนอนโยบาย นโยบายที่พรรคพลังประชารัฐ และพรรคของประยุทธ์ตระบัดสัตย์ต่อเรา ผมอยากพูดแล้วก็ให้ประชาชนคิดเอาเองว่า มันคือเรื่องจริงหรือไม่ เขาตระบัดสัตย์ต่อเราหรือเปล่า นโยบายในช่วงนั้นเนี่ยในช่วงหาเสียง พลังประชารัฐเสนอว่าค่าแรงขั้นต่ำต้องอยู่ที่ สี่ร้อย ถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท ต่อวัน ปรับเงินเดือนนักศึกษาจบปริญญาตรีให้อยู่ที่ สองหมื่น บาท นักศึกษาอาชีวะต้องได้เงินเดือนเดือนละอย่างต่ำ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ตัดกลับมาที่ปัจจุบันครับ สองไตรมาสในปีห้าในปี หกสาม อัตราการว่างงานสูงสุดถึงสูงสุดที่สุดใน สิบเอ็ด ปีถึง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ครับ นิวไฮ อัตราการว่างงานว่างสุดถึง สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ คนที่ทำงานอยู่ตกงาน นี่เอาแค่มีคน เอาแค่ เอาแค่อยู่ในแบบสำรวจนะครับ ประมาณ ห้าแสน กว่าคน คนที่จบใหม่ พยายามจะทำงานหางาน หางานไม่ได้กว่า สองแสน กว่าคน นี่ไม่ต้องไปพูดถึงรายได้ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นแปดพัน สองหมื่น หรือรายได้ขั้นต่ำต่อวัน สี่ร้อย หรือ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท เพราะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แค่งานยังไม่มีจะทำเลย นอกจากนั้นยังมีเรื่องของภาษีครับ พลังประชารัฐเสนอยกเว้นภาษีนักศึกษาจบใหม่ ห้า ปี เสนอยกเว้นภาษีพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ สอง ปี ลดภาษีบุคคลธรรมดา สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ได้มีใครได้ลดภาษีหรือยังครับ มีแต่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น แล้วก็เพิ่มขึ้น แล้วภาษีพวกนั้นไม่ได้ใช้เพื่อสวัสดิภาพของประชาชนเลยแม้แต่น้อย เอาไปตอบสนองต่ออภิสิทธิชน ต่อพรรคพวกของประยุทธ์ ต่อองค์คาพยพของเขา เอาไปซื้อยุทโธปกรณ์ที่ไม่มีความจำเป็นใดๆต่อสวัสดิภาพของประชาชน ถ้าหากเกิดว่าใครจงเกลียดจงชัง รัฐบาลก่อนหน้าหรือรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร คุณกลับมาดูครับ เกษตรกรในยุคนี้เป็นยังไง เกษตรกรรมในยุคนี้เป็นยังไง พลังประชารัฐเสนอเอาไว้อะไร เสนอว่าจะยกระดับราคาสินค้าผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรรม แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ราคาสินค้าทั้งราคาข้าว มันสำปะหลังยางพารา ตกหวบ ตกหวบ แล้วก็ตกหวบ อย่าว่าแต่แค่นั้นเลยครับ แม้แต่ราคาตกหวบยังไม่พอ คนซื้อยังไม่มีคนซื้อเลย นี่คือความตระบัดสัตย์ของพรรคพลังประชารัฐ เมื่อเขาเข้ามา ทีนี้เมื่อกี้ผมพูดไปถึงนโยบายที่มันตระบัดสัตย์เป็นไปไม่ได้ของพลังประชารัฐแล้ว ผมขอพูดถึงผลงานวีรกรรมของประยุทธ์และองคาพยพของเขาบ้าง หลังจากที่เขาเข้ามาในการเป็นรัฐมนตรี อ่า ในการเป็นรัฐบาล ในการเป็นสส จำได้ไหมครับสมัยคณะรักษาความสงบแห่งชาติประยุทธ์พูดว่ายังไง ประยุทธ์บอกว่าตนไม่ใช่นักการเมือง ตนเป็นเพียงทหารที่อยากเห็นความสงบของประเทศชาติ พอเข้ามากลับกรอบกลับพูดว่าตัวเองไม่ใช่ทหารแล้วตัวเองเป็นนักการเมือง นี่คือสิ่งที่ชอบธรรมหรือไม่สวสองร้อยห้าสิบเสียง ถ้าหากเกิด search อินเทอร์เน็ต search Google จะเห็นเลยว่าสองร้อยห้าสิบเสียงมีเครือข่ายทั้งคสช.ทั้งประยุทธ์หรือเกี่ยวกับองคาพยพทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบเก้าเสียงสวโหวตให้ประยุทธ์ เป็นนายกรัฐมนตรี เท่านั้นยังไม่พอครับ ฝ่ายค้านพรรคฝ่ายค้านต่อสู้พยายามคานอำนาจเผด็จการอย่างเต็มที่ แต่สุดท้าย พรรคการเมืองฝ่ายค้านที่พยายามต่อสู้กับประยุทธ์มาตลอด ก็ถูกยุบพรรคถูกยัดเยียดข้อหาให้พรรคนั้นคือพรรคอนาคตใหม่ หลังจากที่พรรคอนาคตใหม่โดนยุบไปสสพรรคอนาคตใหม่ฟอร์มทีมใหม่เป็นพรรคก้าวไกล อย่างนั้นยังไม่พอครับสสฝ่ายค้านหลายพรรค ไม่ใช่เพียงแค่พรรคก้าวไกลพยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่สุดท้ายสสเหล่านั้นกลับถูกยัดข้อหาตัดกำลังฝ่ายค้านทำให้เขาต้องหลุดพ้นจากสภาพสส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งที่พวกเขาถูกเลือกตั้งมาจากรัฐบาลประยุทธ์เออขอไปครับถูกเลือกตั้งมาจากประชาชนผิดกับรัฐบาลประยุทธ์ที่ไฮแจ็คที่ปล้นอำนาจอธิปไตยไปจากประชาชน นั่นคือตอนที่เขาเข้ามา ถ้าพูดถึงนโยบายหรือโครงการที่มันประสบความสำเร็จมาดูกันครับ รัฐบาลประยุทธ์มีลักษณะการแก้ปัญหาด้วยเงิน เหมือนเด็ก ที่ขโมยเงินพ่อแม่ มาใช้ ผิดกันตรงที่ว่าเขาขโมยเงินประชาชนมาใช้ปล้นเงินประชาชน เอาไปแจกจ่ายเอาไปทำกิจกรรมอบรมเอาไปสร้างอสังหาริมทรัพย์เอาไปสร้างเคหสถาน รายได้พวกนั้นไม่สามารถตรวจสอบได้แม้แต่น้อยแม้จะมีคนพยายามตรวจสอบสุดท้ายก็ถูกตีกลับมาอยู่ดี นอกจากเรื่องของเคหสถานแล้ว รัฐบาลประยุทธ์ ยังปัดตก เสียงของประชาชน ยังปัดตกเพิกเฉยต่อความเห็นของประชาชนตามระบบประชาธิปไตย อย่างที่ผมบอกไปว่ารัฐธรรมนูญฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มันมีปัญหาหลายส่วน พวกเราก็พยายามร่างพยายามลงชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญจำได้ไหมครับเมื่อปลายปีที่แล้วพวกเราพกบัตรประชาชนกันคนละใบมาลงชื่อ ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ และสุดท้ายเป็นยังไงครับพรรคฝ่ายค้าน เองก็พยายามช่วยเหลือประชาชนพยายามคานอำนาจกับประยุทธ์พวกเราทั้งประชาชนพรรคฝ่ายค้านในรัฐสภา เสนอรัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญไปเจ็ดฉบับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้น รัฐบาลปัดตกห้าฉบับ มีแค่สองฉบับ ที่ไม่ได้ถูกปัดตกคือการร่างการให้สสรมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ทีนี้เรามาดูบ้าง ห้าฉบับมีอะไรบ้าง โดยรวมแล้วห้าฉบับนี้มีหลักการสามอย่าง หนึ่ง ปิดสวิตช์คำสั่งคสช ไม่ให้คำสั่งให้ไม่ให้คสช ก้าวล่วงด้วยตามกฎหมายไม่เป็นไปตามกรรมไม่ให้เป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ สอง ปิดสวิตช์นายกคนนอกไม่ให้มีประยุทธ์คนที่สองหรือคนที่สามหรือคนที่สี่อีก สาม ปิดสวิตช์สว ไม่ให้สวมามีส่วนในการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีหรือมีส่วนในการ ไฮแจ็คอำนาจหรือปล้นอำนาจไปจากประชาธิปไตยหรือแทรกแซงอำนาจใดๆในรัฐสภา แต่รู้ไหมครับห้าฉบับตรงนั้นถูกปัดตกโดยใคร ก็สวสองร้อยห้าสิบเสียงนี้ไงครับสวสองร้อยห้าสิบเสียงที่ไม่ได้ถูกเลือกตั้งมาแต่ถูกแบ่งชิ้นเค้กให้ประชาจากจากจากพวกประยุทธ์ และพรรคร่วมรัฐบาลของประยุทธ์